บีทรูทประโยชน์เยอะจริงๆกับเลือดและภาวะน้องชายไม่สู้นะครับทำไมครับ เมื่อไหร่คุณรู้สึกปวดหัวระหว่างวันนะครับคุณอาจจะทานกาแฟนะครับทานยาแก้ไมเกรนหรือทานพาราก็แล้วแต่แต่นะครับคุณลองเอาผงบุบีทรูทนะครับผมมาชงทานดูนะครับผมเพราะว่าบีทรูทนะครับจะมีฤทธิ์ในการบำรุงเลือดแล้วสารไนตริกที่อยู่ในบีทรูทนะครับจะช่วยนะครับขยายหลอดเลือดให้ดีขึ้นนะครับซึ่งราคาไม่ได้สูงเลยนะครับไป search ใน TikTok ได้นะครับก็แค่ชงน้ำละลายน้ำธรรมดาทั่วไปเลยนะครับแล้วก็พอลองกินดูแล้วคุณจะรู้ว่าเลือดคุณจะไหลเวียนดีขึ้นนะครับผมแล้วก็ส่วนในระยะยาวนะครับที่ปอยพูดไปบ่อยๆก็คือว่า ถ้าเกิดเลือดนะครับผมมันไหลเวียนดีขึ้นนะครับผมจูนะครับก็จะแข็งตัวได้เสถียรสม่ำเสมอมากขึ้นนะครับคลิปนี้โอเคเรื่องผลิตภัณฑ์ที่ปอยขายอยู่พี่ๆก็ดูย้อนหลังได้นะครับแต่อันนี้ปอยแค่เอามาแนะนำว่าสำหรับพี่ๆที่เงินยังไม่พร้อมนะครับผมยังไงลองซื้อบีทรูทนะครับมาทานจะทานสดก็ได้หรือจะทำผงสกัดก็ได้นะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดนะครับ ทานแล้วมันดีนะครับก็อยากให้ทานบ่อยๆในทุกๆวันนะครับอย่างน้อยกินน้ำบีทรูทนะครับวันละหนึ่งแก้วเป็นการดูแลสุขภาพของเราเองขอบคุณครับพี่ๆ